โรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลบ้านพาด อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ สิบเก้า ไร่ สี่สิบ ตารางวา เดิมชื่อ โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง เปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ และวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้โอนมาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนนิคมสร้างตนเองได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ในปัจจุบัน ด้านการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม ดังปรัชญาของโรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์คือ คุณธรรมนำความรู้ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ รู้หน้าที่และอดออม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สีประจำโรงเรียนคือ สีแสด และสีฟ้า และมีคำขวัญของโรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ว่า สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ โรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบ คน และมีครูและบุคลากรจำนวนเจ็ดท่านดังนี้ นายนพพร ชัยขันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ นางนิตยาพิพัฒนสุข ตำแหน่งครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน วิชาเอกภาษาไทย นายนิรุตบุญตา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ วิชาเอกวิทยาศาสตร์ นางสาวอุไรบ่าวเหมย ตำแหน่งครู วิชาเอกภาษาไทย นายปิยวัฒน์ใจตรง ตำแหน่งครู วิชาเอกวิทยาศาสตร์ นายสุกฤต เทศประสิทธิ์ ตำแหน่งครูผู้สอน พนักงานราชการ วิชาเอกพละศึกษา นางสาววัชราพร แก้วเชียงหวาง ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ วิชาเอกคณิตศาสตร์ การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนสอนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การสอนตาม ดี แอล ที วี โดยเน้นการเรียนวิชาหลัก มีวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ โรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ สนับสนุน ส่งเสริม ให้ความรู้ในด้านต่างๆ เช่น ในทุกเช้าหลังเคารพธงชาติ จะมีกิจกรรมเขียนไทยวันละสามคำ มีตัวเลือกถูกผิด ให้นักเรียนเลือกตัวที่เขียนถูก ดังนั้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ก็จะสามารถเขียนได้ จะทำให้นักเรียนอ่านเขียนได้คล่อง ตรงกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งว่า เด็กเขตหนึ่งต้องอ่านได้เขียนได้ ด้านการสอน โรงเรียนจะเน้นเริ่มต้นที่ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยเรียนภาษาไทยด้วยเพลง นักเรียนจะจำแม่นและสนุกกับการเรียน โรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลบ้านธาตุ มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะ เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียน พร้อมด้วยทักษะชีวิต ให้นักเรียนรู้จักปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินในครอบครัวได้ ด้านการคิดการส่งเสริม ความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม โรงเรียนจัดให้มีการสวดมนต์เช้าหลังเคารพธงชาติทุกวันศุกร์ จะทำให้กล่อมเกลาจิตใจนักเรียนให้คิดดีทำดีได้ ทำให้นักเรียนพร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์